Let's go.
สวัสดีครับ ครับ
จริงเหรอ
ขยับชิดๆกันหน่อยค่ะ อ่ะมา โอเคครับพร้อมหรือยังคะ อ่ะไปแล้วนะสวัสดีอ่ะเอาเลยเริ่ม
สวัสดีครับพวกเรา PERSES สวัสดีครับ
PERSES สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้มาร่วมงานของเมลินดาเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ครับผมก็ ดีใจนะครับผมที่แบบว่าได้ร่วมงานกับอีกหนึ่งแบรนด์เครื่องสำอางที่เรียกได้ว่าเป็น
ตำนาน
ใช่ตำนานของแบบว่าคนที่แต่งหน้าก็จะต้องรู้จักแบรนด์นี้กันอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็วันนี้เขาก็เหมือนออก
ใช่
line product ตัวใหม่ออกมาด้วยนะครับที่เรียกได้ว่ามีแบบหลากหลายแบบ
โทนสี
เฉด
โทนสี
อ่ะ
สีคือแบบว่า
ใช่เฉดสี
แต่โทน
ใช้ได้ทุกสีแบบลุค
เฉดสีน่ารักเนาะ
อืม
จริงครับ
ใช่ครับผม
ครับผม เอาจริงขนาดผมที่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
มี
makeup ยังแบบได้ยินมาบ่อยเลยครับ
แบรนด์นี้เนาะ
แล้วแบบมีแอบเล็งๆไว้ไหมคะว่าแบบอยากได้ตัวไหนอะไรยังไง
อุ๊ย
เหมือนจะเล็งไว้เยอะเลยครับคนนี้
ต้องถามคนนี้เลย
ผมเล็งไว้เลยแบบว่าตั้งแต่แบบประมาณอาทิตย์ก่อนที่ผมรู้ว่า
จะมางานนี้ใช่ไหม
ผมอ่ะจะได้มางานนี้ผมแบบส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มเลยว่าแบบเห็นแบบพวกพี่พี่เขารีวิวอะไรเงี้ยว่าพี่ป่อง
อ่ะ
ขออันนี้ได้ไหมแล้วก็ที่เขารีวิวทั้งเซตอะผมว่าขอทั้งหมดเลยได้ไหมอะไรเงี้ยพี่ป่องก็เออเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะ
ใช่ คนอื่นล่ะคะคนอื่นคนอื่น
เราแล้วคนอื่นมีอะไรอยากได้ไหมคะ
ครับผมเห็นปักกี้ happy ผมก็ happy แหละครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดเขาให้กันคนละเซตล่ะเราจะรวบแล้วก็ให้ปักกี้คนเดียวเลยหรือเปล่า
อืม
อาจจะขอไปว่าถ้าอันไหนซ้ำ
ใช่ครับผมขอไว้ใช้เองสักหน่อยหนึ่งครับผม
ใช้เองบ้างใช่
จริงๆเราก็เก็บไว้ใช้เอง
แล้วก็อาจ
ใช
ได้เออ
จะฝากไว้แบบเป็นสต็อกให้ปักกี้ใช้แต่งหน้าให้พวกเราในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
่ อืม
อ้าวแล้วนอกจากน้องปักกี้เราทราบแล้วว่าน้องเนี่ยมีกระเป๋าเครื่องสำอางของตัวเองแล้วแล้วคนอื่นนะคะเรามี
ครับ
item อะไรที่แบบว่าติดตัวต้องพกไว้แบบห้ามขาดเลยมีไหม
อ๋อ
อืม
ผมมีทุกอย่างเลยครับอยู่แล้วครับ
มีทุกอย่างเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ อันนี้กำลังจะตามปักกี้ไป
อ่า
วิกระเป๋าพี่กิตไม่ได้เล็กไปกว่าผมมากขนาดนั้น
โอเค
เริ่มใหญ่ตามกันแล้วนะจริงๆนะ
ของผมนี่ไม่พกอะไรเลยยืมน้องๆอย่างเดียวเลย
อ่ะเอาเราเป็นหน้าที่ยืมอ่ะแล้วพี่เดย์ล่ะคะ
ของผมจริงๆก็จะมีลิปครับผมที่พกติดตัวไว้เผื่อเวลาแบบพี่ช่าง makeup เขาแต่งหน้าเสร็จแล้วแล้วแบบกลับไปแล้วอะไรเงี้ยเราแบบยังสามารถกินข้าวแล้วก็เติมเองได้ครับ
อ่ะ
เขาจะมีแป้งด้วยเขาจะมีแป้งแบบ
อ่าใช่ไว้
อ่าเล็กๆกันใช่ไหม
คุมมันคุมมัน
มีเออ
มา อ่ะแล้วน้องปาล์มล่ะ
ของผมถ้ามีติดกระเป๋าก็จะเป็นแบบพวก cushion แป้ง มีแก้มด้วยแบบสองสีแบบเผื่อไว้
นี่ติดกระเป๋าเนาะ
ได้แบบ
โอ
ติดกระเป๋าเหรอเนี่ย
เผื่อแบบออกงานเนี่ยแบบออกงานเติมๆ
เหรอ
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็มีลิปปกติครับ
ครับ
ถ้าพูดถึง skill การแบบแต่งหน้าของตัวเองเนี่ยเรา ให้ใครเป็นอันดับหนึ่งและแบบว่าหลังสุดเลย
โอ้โห
คนแรก
ให้จัดอันดับเหรอครับ
เอาคนแรกก่อนคนแรก
เฮ้ยต้องให้ master เป็นคนจัดป่ะ
เออต้องให้คนนี้เป็นคนจับ
ผมเหรอ
master
คุณน่าจะดูออกไงว่าแบบ skill เราเป็นประมาณไหน
โอ้น่ะ
อืม
ชอบแต่งลิปตา
ผมนะ ผมรู้สึกว่า
เอาละเอาละเอาละ
อ่ะ
เอาละ
พี่กิตเนี่ยเขาจะลงผิวตัวเองได้ดี
อื
ใช่เขาจะมี
ม
skill ในการแบบว่าดูแลในส่วนของ base makeup ต่างๆทุกอย่างของ
อ่า
อืม
ตัวเองได้ดีอะไรเงี้ยซึ่งปกติเขาก็แต่ง base makeup เองนะครับทุกคนอาจจะไม่รู้แบบในแต่ละวันนี้เขาจะลงผิวเองเพื่อให้ได้ผิวที่ถูกต้องตามที่เขาต้องการในวันนั้นๆ
อืม
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ย มีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆคือพี่เน
เฮ้ยขอบคุณครับ
ในวันพี่เนในวันที่แบบว่าพวกเราต้องใช้แบบว่าแต่งหน้ากันเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะเห็นพี่เนแบบเขามีบล็อกตามาด้วยเอ้ยเขาสามารถทำบล็อกตามาเองแอบมี wing หางอายไลเนอร์ด้วยอายแชโดว์ออกมาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
มี
เฮ้ยใช้ได้
มีเพิ่ม
ไม่
เนี่ย
หางตาเอง
เราก็แบบ
โหดนะเนี่ย
มี
เราก็ต้องจดจำ
หลังจากนี้โดนแล้วนะโดน
ใช้ได้เนี่ย
ไม่เราแบบว่าแค่เอาตัวรอดได้ครับผม
จ้องแล้ว อ่
อ่
แบบว่าจะได้แบ
า
า
บผ่านวันนั้นไปได้อย่างไม่มอมจนเกินไป
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็ปาล์มเนี่ยเขาก็มีเนาะ
มีใช่ไหมดี
มีบ้างมีแต่งนู่นนั่นนี่บ้างแต่บางครั้งก็จะชอบ
ใช่
วาดอะไรลงไปแล้วลืมเกลี่ยเนี่ยเป็นปัญหาของปาล์มคือแบบว่าสมมติว่า contour อย่างเงี้ยวันที่ต้องแต่งหน้าเองปาล์มมันเลยเป็นเส้นบ่ายถ้าไม่มีใครทักก็เป็นเส้นอยู่อย่างนั้นแหละนะครับปาล์มจะเป็นสไตล์นี้อ๋อ
จะได้คมๆไงน่าจะได้คม
แต่ปามแต่งหน้าแฟนซีแบบว่า
ใช่
เขาอาจจะมาสายแฟนซี
ๆอันนั้นไม่เกี่ยว
เอาไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว
อันนั้นเรียนเหรอ
เขาก็เลยแต่งให้อ่ะ
อันนั้นเรียนอันนั้นเรียน
อ๋อ โอเคครับ
พี่จังเขาก็มีสไตล์ของเขาครับผมก็แต่งได้แต่เขาก็จะคอยถามเช็คกับเราตลอดว่าเอออย่างนี้โอเคหรือยังพี่ต้องเพิ่มอะไรอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับประมาณนี้สี่คน
อืม
ครับผม
เก่งมากอ่ะให้แต่ละคนป้ายยาหน่อยค่ะป้ายยา PRETZELLE หน่อยว่าคอลเลคชันนี้เราควรจะต้องแบบ เก็บรวบยังไง
ครับผมก็สำหรับเมลินดาคอลเลกชันนี้นะครับผมก็มีโทนสีให้เลือกแบบมากมายตามสไตล์ของทุกคนเลยนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับผมใน PRETZELLE แล้วก็ทุกคนพี่ๆทุกคนที่แบบสนใจอยากแต่งหน้าก็ฝากเมลินดาด้วยครับ
ครับผม
โอเค อ่ะ อยากมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ก็นั่นแหละครับทุกคนคนเราไม่ควรมีเครื่องสำอางแค่ชิ้นเดียวนะครับ
ครับไก่งามเพราะขนคนงามเพราะ makeup นะครับ
เก่งมากอ่ะช่วงนี้ก็มีงานทุกวันเลยเนาะ
ครับผมครับผม
แต่ละคนดูแลตัวเองเป็นไงช่วงเนี้ย แบ่งเวลากันยังไงแบ่งเวลานอนเวลาทำงานอย่างน้องก็มีลงมีเรียนอะไรกัน
อย่างถ้าอย่างของสามพี่ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่มีเรียนช่วงเช้า
ได้สบายหน่อย
อืม
ก็จะโอเคหน่อยแบบว่าช่วงเช้าก็จะตอนกลางคืนก็จะนอนเร็วขึ้นแล้วก็ของผมนะครับนอนเร็วขึ้นแล้วก็ตื่นไปออกกำลังกาย
อืม
ใช่ครับ แล้วก็กินแล้วก็ค่อยหมดแรงตอนออกงานครับ
ใช้ไปหมดแล้ว
หมดหรอก
เหมือนกันเลยไหมคะสาม
ใช่จริงๆก็ด้วยความที่
ก็ใช่เหมือนกัน
เราว่างกันช่วงเช้าเราก็จะแบบช่วงเช้าเราสามารถ ไปใช้เวลากับการออกกำลังกายหรือว่าแบบสามารถนอนตื่นสายได้นิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้
ครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเริ่ม activity ใหม่แล้วในการวิ่งกับเพื่อนพรุ่งนี้นะเพื่อนไปวิ่งแล้วตอน
อะไรครับ
อ่
เช้า
อ๋อเห
เฮ้ย
ใช่อยากลองดูว่ามันจะถูกใจไหมเพราะว่าปกติเราตื่นเช้าไม่ได้ครับ
รอ
อืม
มีคลิปในหัวไหม
จริง
ไม่ชวน
นี่แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อวิ่งและอะไรอย่างเงี้ยละ
นั ดไว้กี่โมงไว้กี่
7 โมงเช้าครับ
เอาล่ะ
ว้า
ใช่
ว
อะไรนะครับ ตักกี้ชวนไม่ได้อยู่แล้ว ปาล์มก็
ติดเรียน
อาจจะยังเพราะเรียนเช้า
อ่า
ใช่
พี่เน
อีสองคนเป็น introvert ชอบวิ่งบนลู่
อ๋อ
เออส่วนพี่เนเขา คง ไม่พี่กับผมไม่ค่อยได้เท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เดียวกันใช่
อ่า
ถึงไปวิ่งด้วยกันก็แยกกันอยู่ดี
ใช่พี่จังก็ติดลู่วิ่งครับ
อ่ะแล้วสองคนล่ะคะเราก็มีทั้งเรื่องการศึกษาอะไรใดๆ
การศึกษาแล้วครับ
แบ่งเวลายังไง
ครับ
ช่วงนี้
บังก่อน
ก็ ในเทอมนี้เหรอครับเทอมนี้ผมจะเรียนแบบเช้าทุกวันเลยครับแบบจันทร์ถึงศุกร์คือเรียนเช้าทุกวันแล้วก็เรียนเต็มวันแบบทุกวันเลยก็ แบ่งเวลาก็คือ ตื่นเช้ามา มันยากอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ผมเลี้ยงแมวสองตัวใช่ไหมครับตื่นเวลาตื่นเช้าผมก็ต้องเผื่อเวลา แบบเมื่อก่อนอาจจะตื่นแบบ
ให้อาหารแมว
ใช่เมื่อก่อนอาจจะตื่นแบบก่อน45 นาที
อืม
ก่อนเข้าเรียนทุกวันนี้ต้องตื่นก่อนแบบชั่วโมงครึ่งเพื่อที่จะให้แบบตื่นมาแล้วให้อาหาร ป้อนอาหารแล้วเล่นกับแมวก่อนรอบหนึ่งแล้วก็ค่อยไปเรียนอะไรอย่างนี้ส่วนเวลานอนก็จะเป็นช่วงแบบนั่งรถตู้มางานอะไรอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม
งีบนิดหน่อย แล้วกลับไปก็เล่นกับแมวสักแป๊บหนึ่งแล้วก็นอนพยายามให้นอนเร็วอยู่ครับช่วงนี้
ครับ ก็ส่วนของผมก็จะพยายามนอนเร็วๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้มีข้อหากับคุณหมอว่าให้นอนเร็วๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ จะพยายามแบบว่าปรับเวลานอนตัวเองเท่าที่ทำได้ละกันครับเพราะว่าเรียนช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วง midterm ที่ มหาโหดแล้วเรียนฟิล์มก็ออกกองสารพัดประโยชน์เต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ฝึกเป็นเด็กฟิล์มไปเรื่อยๆสำหรับผมก็ ตื่นไปเรียนเช้าทุกวันเหมือนกันเหมือนปาล์มแต่ว่าผมจะมีเรียนแค่แบบ3 วันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ได้หนักเท่าของปาล์มแต่ว่างานก็เยอะมากแล้วก็ต้องตื่นมาดูแลตัวเองยามเช้าปาล์มตื่นมาก่อนครึ่งชั่วโมงครึ่งเพื่อดูแลแมวผมตื่นก่อนชั่วโมงครึ่งเพื่อแต่งหน้าไปเรียนเป็นอย่างนี้
อ่า
คือวันนี้คุณไปออกกองต่อเนี่ยใช่ไหม
คนละแบบกัน
ใช่ใช่เดี๋ยวผมไปออกกองต่อ
ครับ
อืม
แบบทำงานกันเยอะขนาดเนี้ยค่ะ เราแบบว่ามีอยากอ้อนๆขอกำลังใจจากแฟนๆบ้างไหมยังไงบ้าง
อืม
เขาให้กำลังใจมาตลอดนะครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อ้อนหน่อยสิ
เห็นอะไรบ้างไหมแอบเห็นอะไรมาบ้างไหม
จริงๆ จริงๆเห็นทุกคนแบบว่าให้กำลังใจกันมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแบบว่าเห็นพวกเราทำงานกัน เออประมาณนี้มาก็แบบทุกคนก็แบบเออห่วงสุขภาพพวกเราก็ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับความห่วงใยทุกคนเลยครับผม
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่เมย์จะมีงานทรายด้วยนี่งานหนังสือขายของหน่อยค่ะ
อ่าใช่ครับครับผมก็สำหรับหนังสือปีนี้นะครับผมก็ได้ไปแจกลายเซ็นอีกแล้วในวันที่ 12 นะครับผมก็เดี๋ยวเราติดตามทางสำนักพิมพ์ว่าแบบจะ มีอะไรยังไงออกมาให้ทุกคนได้เข้าร่วมบ้างต้องลองดูต้องรอดูครับผม
มีอะไรใครจะเสริมไหม
ครับครับผม
งานช่วงนี้เหรอ
งานใช่
ไม่มีเลยครับ
มาถึงงานช่วงนี้เหรอครับอ๋อ
ไม่ใช่หมายถึงว่าด้วยความที่แบบมันไม่มีอะไรจะถามแล้วทุกคน
อ๋อ
ไม่มี
อ๋อ
อะไรเสริม
ถามแล้วค่ะทุกวันที่
ผมชอบมากเลย
อะไรเสริมจริงๆ
เราเจอกัน
มีไหมเรามีแบบเราในฐานะ MC
มีจะเสริมอะไรไหมคะ
มี จริงๆเมื่อวานก็มีหลายคนเป็นห่วงแบบสุขภาพเอยเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าสุขภาพใจของพวกเราแต่อยากจะบอกว่าไม่เป็นไรครับพวกเราโอเคแล้วพวกเรามีความสุขเห็นทุกคน
เข้าใจพวกเรา
มีความสุขพวกเราก็มีความสุขให้เห็นทุกคนเศร้าพวกเราก็เศร้าไปด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบว่า happy ขึ้นแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ประคับประคองใจกันไปอย่างนี้เรื่อยๆแบบว่าคอยให้ความสุขกันดีกว่านะครับผมใช่เพราะเราก็อยากสร้างความสุขให้ทุกคนเหมือนกันไม่อยากให้ทุกคนเศร้าครับ ใช่พวกเรา happy แล้วทุกคนยิ้มเร็วหนึ่งสองสาม
สองสาม
นี่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั บ
insert ได้รอยยิ้ม 300%เลย บูทบูทหน่อยแล้วบูทบูทยิ้ม